คุณเชื่อไหมว่าในงานศพที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนช็อกจนแทบหมดสติ ทารกน้อยที่ทุกคนคิดว่าเงียบสงบกลับขยับตัวอย่างไม่คาดคิด สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะเปลี่ยนความเชื่อของคุณไปตลอดกาลเตรียมตัวให้พร้อมเพราะความลับนี้กำลังจะถูกเปิดเผย อยากให้ผู้ชมรู้สึกอยากติดตามจนจบเรื่องทันที ฝนตกโปรยปรายลงมาจากฟ้า เม็ดฝนกระทบหลังคาเต็นท์พิธีศพเป็นจังหวะ ภายในงานเงียบสงบมีเพียงเสียงสวดมนต์แผ่วเบา โลงศพสีขาวตั้งอยู่กลางศาลา ผู้คนในชุดดำทยอยมาร่วมไว้อาลัย ทารกน้อยวัยไม่ถึงขวบถูกวางไว้ในโลง ไร้เสียงไร้การเคลื่อนไหว แม่ของเด็กนั่งร้องไห้เงียบๆข้างโลง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าและหนาวเย็น ทันใดนั้น เสียงกึกดังขึ้นจากในโลงศพ ทุกคนหันมองด้วยความสงสัย แม่ของเด็กยกมือปาดน้ำตา ขยับเข้าไปใกล้ด้วยหัวใจที่สั่นระรัว อีกครั้ง เสียงเคลื่อนไหวเบาๆดังมาจากในโลง เหมือนมีบางสิ่งกำลังกระดิก ทุกคนในพิธีเงียบกริบ ลมหายใจถูกกลั้นไว้โดยไม่รู้ตัว แล้ว ฝาโลงขยับเองเล็กน้อย เสียงหญิงชราผู้หนึ่งอุทานเบาๆด้วยเสียงสั่นเครือ มัน มันขยับ แม่ของเด็กรีบลุกขึ้นเข้ามาใกล้โลง มือของเธอสั่นขณะยื่นไปแตะฝาโลงอย่างลังเล ข้างในไม่มีเสียง แต่ความรู้สึกเย็นเยียบแผ่ซ่านออกมาจากภายใน เสียงสวดหยุดลงอย่างไม่รู้ตัว ทุกสายตามองตรงไปที่โลงศพ และแล้ว ฝาโลงก็เปิดออกเองเล็กน้อย ใบหน้าซีดขาวของเด็กน้อยปรากฏให้เห็น ดวงตาที่ควรจะปิดนิ่ง ค่อยๆเปิดขึ้นช้าๆอย่างชวนขนลุก แม่ของเด็กกรีดร้องเสียงดัง เสียงร้องนั้นปลุกให้ผู้คนในงานวิ่งหนีกันอย่างโกลาหล เด็กน้อยค่อยๆขยับตัวขึ้นมานั่ง ท่ามกลางสายฝนที่เริ่มตกหนักขึ้น เขายิ้มยิ้มกว้างเกินธรรมชาติของเด็กทั่วไป ดวงตาดำสนิท ไร้แสงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงของทารกธรรมดา มันแหลมสูงปลายเสียงแฝงด้วยความเย้ยหยัน ผู้ที่ยังอยู่ในศาลาพากันชะงัก ไม่สามารถละสายตาจากร่างเล็กๆนั้นได้ ทารกน้อยหันซ้ายหันขวา คอของเขาหักไปในมุมที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่เขายังคงยิ้ม ใบหน้านั้นเริ่มเปลี่ยนไปช้า ฮ่าฮ่าจากความไร้เดียงสากลายเป็นบิดเบี้ยว เหมือนมีบางอย่างสวมอยู่ในร่างของเด็ก แม่ของเด็กนั่งทรุดลงกับพื้น ดวงตาเบิกกว้างริมฝีปากสั่นระริก เธอพึมพำชื่อของลูกเบา ฮ่าฮ่าพีทลูกรัก แต่เด็กน้อยไม่ตอบกลับ เขาเอียงหัวช้า ฮ่าฮ่าแล้วยกมือเล็กๆขึ้นชี้ไปยังแม่ของตัวเอง ดวงตาดำนั้นจ้องลึกเข้าไปในจิตใจเธอ แม่ทิ้งผมทำไม เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเด็ก มันต่ำลึกเกินกว่าที่ร่างนั้นควรเปล่งออกมาได้ ผู้คนที่มองอยู่เริ่มได้กลิ่นเหม็นไม่โชยออกมาจากโลง กลิ่นนั้นรุนแรงจนทำให้หลายคนสำลัก เปลวไฟเล็กๆเริ่มลุกขึ้นจากผ้าขาวที่ปูในโลง แต่เด็กยังคงนั่งนี่เปลวไฟลุกลามเร็วผิดปกติ แม้จะเปียกฝนแต่กลับลุกโชนยิ่งกว่าเดิม เสียงสวดมนต์ของพระที่อยู่มุมศาลาดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงเร่งเร้า หนักแน่น พยายามสกัดกั้นพลังมืดที่แผ่ออกมาจากร่างทารกน้อย เด็กน้อยหันไปมองพระสงฆ์ด้วยสายตาเย็นชา รอยยิ้มของเขาแปรเปลี่ยนเป็นแสยะ มือเล็กๆกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ทันใดนั้น ลมแรงพัดวูบเข้ามาในศาลา ทุกเทียนดับพร้อมกันในพริบตา ความมืดปกคลุม ผู้คนร้องด้วยความตกใจ ในความมืดมิดนั้น มีเสียงฝีเท้าเล็กๆเดินวนไปมา เสียงหัวเราะของเด็กยังคงดังไม่ขาดสาย แต่เริ่มกลายเป็นเสียงของหลายคน ทับซ้อนกันสะท้อนจากทุกมุมของศาลา แม่ของเด็กหลับตาแน่น ร่ำไห้อย่างหมดแรง พระสงฆ์รูปหนึ่งท่องมนต์เสียงดังกว่าเดิม เสียงนั้นเหมือนผลักพลังบางอย่างออกไป ทารกน้อยชะงักนิ่ง ดวงตาดำสนิทเริ่มมีรอยร้าวเล็ก ฮ่าฮ่า เหมือนบางสิ่งกำลังจะหลุดออกจากร่างนั้น แล้วจู่ ฮ่าฮ่า เด็กน้อยก็ส่งเสียงร้องไห้ เสียงร้องที่แท้จริงของเด็กทารก ไม่มีรอยเสียงร้องไห้นั้นช่างแตกต่างจากก่อนหน้า มันบริสุทธิ์และอ่อนแอ เหมือนเสียงของเด็กที่เพิ่งหลุดพ้นจากฝันร้าย ไฟที่ลุกไหม้กลับมอดดับลงอย่างรวดเร็ว บรรยากาศในศาลาเย็นลง กลิ่นไม่จางหายไป เงามืดที่ลอยวนอยู่เหนือโลงค่อยๆสลายตัวเป็นละออง พระรูปหนึ่งเดินเข้ามาช้า ฮ่าฮ่า พึมพำบทสวดเบาๆ พร้อมโรยน้ำมนต์ใส่ร่างเด็ก ทารกน้อยหลับตาลงอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีรอยยิ้มประหลาด ไม่มีดวงตาดำสนิท เหลือเพียงใบหน้าที่สงบและบริสุทธิ์เหมือนทารกทั่วไป แม่ของเด็กรีบวิ่งเข้ามากอดลูกไว้แน่น เธอร้องไห้อย่างหนัก เหมือนได้ลูกคืนมา ไม่มีใครพูดอะไรอีก ทุกคนเพียงยืนเงียบงัน ตื่นตะลึงกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ลึกลงไปในใจของทุกคน พวกเขารู้ดีว่า สิ่งที่เข้าสฟ้าร้องคำรามขึ้นอีกครั้ง ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านกลางศาลา ท่ามกลางความเงียบสงัด ทารกน้อยในอ้อมกอดของแม่ขยับนิ้วเล็ก ฮ่าฮ่า แต่ที่ปลายนิ้วนั้น มีรอยไม่เป็นรูปร่างประหลาด เหมือนสัญลักษณ์ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน พระสงฆ์ที่ยืนอยู่ด้านข้างจ้องมองมันอย่างไม่กระพริบตา สีหน้าท่านเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด มันทิ้งร่องรอยไว้ เสียงท่านพูดเบาราวกระซิบ แม่ของเด็กก้มมองรอยที่นิ้วลูก มือของเธอสั่นเทา น้ำตาที่ไหลเพราะความดีใจค่อยๆกลายเป็นหยดเหงื่อแห่งความหวาดกลัว เพราะเธอรู้ เรื่องนี้ยังไม่จบ และสิ่งที่สิงสู่ในลูกของเธอ อาจกลับมาอีกพระรูปนั้นเดินเข้ามาใกล้ มือของท่านวางบนศีรษะเด็กอย่างเบามือ แต่แววตาเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม จิตดวงนี้มีบางสิ่งติดตามมา เสียงท่านแผ่วเบาแต่ชัดเจน แม่ของเด็กเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำมันคืออะไรเจ้าคะ พระรูปนั้นไม่ตอบทันที เพียงหลับตาพึมพำสวดคาถาอีกบท อากาศรอบศาลาเริ่มหนาวเย็นขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีบางอย่างผ่านเข้ามาในลมหายใจ จากมุมมืดหลังศาลา เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เงาบางสิ่งไหววูบบนพื้น เหมือนร่างของเด็กอีกคน แต่กลับไร้หน้า พระสงฆ์หยุดสวดทันที ท่านเงยหน้าขึ้นแล้วพูดด้วยเสียงนิ่งสงบ เราต้องทำพิธีอีกครั้งก่อนที่มันจะกลับเข้าร่าง ผู้คนในศาลาต่างขนลุก แม่ของเด็กกอดลูกแน่นขึ้น เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินชัด เงานั้นยังคงอยู่ตรงขอบศาลา นิ่ง เฝ้ามอง และรอจังหวะที่จะกลับมา ครั้ง เมื่อถึงเวลาที่มันเลือก อิงเด็กนั้น ยังไม่ได้จากไปอย่างแท้จริง ยิ้มไม่มีความเย้ยหยัน มีเพียงความเจ็บปวดและหวาดกลัว งอ ยิ้ม เหมือนเขาเป็นผู้ควบคุมทุกอย่างในพิธีนี้ วอชีวิต และทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะแหลมเล็กก็ดังออกมาจากปากของทารกน้อยคนนั้น พระสงฆ์ค่อยๆหยิบสายสิญจน์จากย่าม พันรอบโลงที่ยังอุ่นกลิ่นไฟ พร้อมจุดธูป3 ดอกปักลงหน้าศพ บทสวดเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักแน่นและเร่งร้อนกว่าครั้งก่อน เสียงลมพัดแรงจนผ้าเต็นท์ปลิวกระพือ เงานั้นเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนกำลังดิ้นรนท่ามกลางพลังศักดิ์สิทธิ์ เสียงเด็กทานร้องขึ้นมาอีก แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงลูกของเธอ เป็นเสียงจากเงานั้น เสียงร้องแหลม โหยหวน เต็มไปด้วยความโกรธแค้น แม่ของเด็กสะดุ้งสุดตัว เงาพุ่งเข้าใกล้พวกเขาอย่างรวดเร็ว แต่สายสิญจน์ที่พันรอบโลงกลับเรืองแสงว่า พลังบางอย่างกระแทกเงานั้นถอยออกไปทันที มันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะสลายกลายเป็นหมอกดำล่องลอยขึ้นฟ้า ท้องฟ้าเงียบลงทันที ลมสงบ เสียงฝนหยุดไป พระรูปนั้นยืนนิ่งปิดหนังสือสวดในมือช้า ฮ่าฮ่าหันมาทางแม่ของเด็กด้วยสายตาเหนื่อยล้า มันถูกผนึกไว้ชั่วคราว แม่ของเด็กเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยเบา ฮ่าฮ่าแล้วถ้ามันกลับมาอีกล่ะเจ้าคะ พระสงฆ์หลับตาถอนหายใจยาว แล้วตอบด้วยเสียงเรียบ เจ้แม่ของเด็กนิ่งไปคำพูดนั้นดังก้องในหัวเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอก้มลงมองลูกในอ้อมแขน ใบหน้าเล็กๆนั้นสงบหลับไหล ไม่มีวี่แววของความผิดปกติ แต่รอยสัญลักษณ์ที่นิ้วเล็กๆยังคงอยู่ เตือนว่าเรื่องนี้ยังไม่สิ้นสุด เธอกอดลูกแน่นขึ้น เหมือนพยายามปกป้องเขาจากทั้งโลกใบนี้ และบางสิ่งที่มองไม่เห็น พระสงฆ์เดินกลับไปยังศาลา เหลือเพียงแม่กับลูกท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบงัน แสงแดดเริ่มส่องลอดเมฆฝน ท้องฟ้าค่อยๆเปิดออก เหมือนเรื่องร้ายกำลังจบลง แต่ในใจของแม่ กลับรู้ดีว่า เงานั้นยังอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอเวลา และหากวันนั้นมาถึงอีกครั้ง เธอจะไม่หนีอีก ไม่หวาดกลัวอีก เพราะเธอคือลมหายใจสุดท้ายที่ลูกจะมี และเธอจะยอมทุกเสียงนกร้องแว่วขึ้นจากยอดไม้ สายลมอ่อนๆพัดผ่านใบไม้ไหวเบา ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับสู่ความสงบ แต่ลึกในแววตาของแม่ยังแฝงความระแวดระวัง เธอเดินออกจากศาลาอย่างช้า ฮ่าฮ่าอุ้มลูกแนบอก ฝีเท้าเธอหนักแน่น มั่นคง แม้จะผ่านความสยอง เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เธอคือผู้เป็นแม่ ผู้ที่ผ่านขอบเขตของความตาย ผู้ที่ได้เห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่อาจจินตนาการ และผู้ที่พร้อมเผชิญหน้ากับมันอีกครั้งหากจำเป็น เมื่อเดินพ้นเขตศาลา เงามืดใต้ต้นโพใหญ่ข้างทางสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนบางอย่างยังคงเฝ้ามองจากที่ไกล ฮ่าฮ่าแต่ก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้อีก สำหรับตอนนี้ แม่กับลูกยังปลอดภัย แต่คืนใดที่ลมเปลี่ยนทิศ เมื่อความมืดเริ่มกระซิบชื่อของเด็กอีกครั้ง เรื่องราวนี้อาจเริ่มต้นแม่ของเด็กหยุดยืนใต้ต้นโพ เงยหน้ามองแสงแดดที่ส่องลอดใบไม้ลงมา สายตาของเธอแน่วแน่ เธอรู้ว่าโลกนี้ไม่ใช่ที่ปลอดภัยอย่างที่ใครคิด แต่เธอก็ไม่หวั่น ทารกน้อยขยับตัวในอ้อมแขน เสียงครางเบาๆดังขึ้น เหมือนเขากำลังฝัน แม่กระซิบข้างหูของลูก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่จะอยู่ข้างลูกเสมอ เธอก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางที่ยังไม่รู้ปลายทาง แต่เต็มไปด้วยศรัทธาและหัวใจที่เข้มแข็ง เงามืดค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงแสงแดดอ่อนๆส่องนำทาง สำหรับวันนี้ เธอและลูกยังรอด แต่ในโลกที่ความตายอาจย้อนกลับมาเมื่อใดก็ได้ ทุกลมหายใจคือคำสัญญา ว่าความรักของแม่ จะเป็นเกราะสุดเวลาผ่านไปช้า ฮ่าฮ่าแม่และลูกเดินทางกลับบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง แต่เต็มไปด้วยความหวัง ในความเงียบของค่ำคืน เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้แม่รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจ้องมองอยู่ ทารกน้อยขยับมือเล็กๆอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดวงตาของเขาส่องประกายอบอุ่น แม่ยิ้มอย่างเหนื่อยล้าแต่มั่นใจ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เสียงลมพัดเบาๆ พัดผ่าน และความมืดค่อยๆถอยห่างไป ทิ้งไว้เพียงความสงบที่เธอและลูกต้องการที่สุด แม้จะรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ความรักและความขืนวันยังคงหมุนเวียนไป แต่ใจแม่ไม่เคยปล่อยวาง เธอเฝ้าดูแลลูกด้วยความรักที่ไม่สิ้นสุด ทุกคืนก่อนนอน เธอจะสวดมนต์ขอให้พลังมืดอย่าได้กลับมา เสียงสวดของเธอแผ่วเบาแต่แน่วแน่ ในห้องน้อยที่เต็มไปด้วยแสงเทียน ทารกน้อยนอนหลับฝันดี ไร้ซึ่งร่องรอยของเงามืดที่ผ่านมา และแม้ในความมืดมิดของโลกนี้ หัวใจของแม่คือแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่คอยปกป้องลูกน้อยตลอดไป เรื่องราวนี้อาจจบลงที่นี่ แต่ความรักที่แท้จะแต่ในความสงบที่ปกคลุม เสียงบางอย่างยังคงกระซิบแผ่วเบา ลมพัดผ่านหน้าต่างอย่างเย็นเยือก เหมือนมีใครกำลังเฝ้ามองอยู่จากความมืด แม่รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล แต่เธอไม่หวั่น เพราะความรักและความกล้าหาญในใจเธอ จะเป็นเกราะกำบังที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ว่าเงามืดจะกลับมาเมื่อใด เธอจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องลูกน้อยของเธอ และเรื่องราวที่เริ่มต้นจากความหวาดกลัว จะกลายเป็นบทเพลงแห่งความหวังและความมืดที่เคยท้าทาย ค่อยๆถูกแสงสว่างแห่งความรักกลบเลือน แม่กับลูกก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ แม้ในวันที่ฟ้าครึ้มหม่น เธอก็ยังเชื่อว่าแสงสว่างจะต้องกลับมา และจะไม่มีอะไรในโลกนี้ สามารถพรากสิ่งที่สำคัญที่สุดไปจากเธอได้ เพราะความรักของแม่ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ทอและเมื่อรุ่งอรุณสาดส่อง เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วก้องทั่วป่า แม่ลูบท้องลูกเบาๆอย่างอ่อนโยน รู้สึกถึงลมหายใจอบอุ่นที่เต้นรัวอยู่ในอ้อมแขน แม้โลกนี้ยังมีเงามืดและความไม่แน่นอน แต่เธอเชื่อมั่นว่า ด้วยรักแท้และความกล้าหาญ พวกเขาจะผ่านทุกอุปสรรคไปได้ และชีวิตใหม่จะเริ่มต้นอีกครั้ง ด้วยความหวังและแสงสว่างที่ไม่มีวันดับลง นี่สุดในจักรวาลนี้ รักที่ไม่มีวันสิ้นสุด ริงนั้น ไม่มีวันสิ้นสุด วังนั้น จะนำทางพวกเขาเสมอ ท้าย ที่ปกป้องลูกจากความมืดมิดตลอดไป นอใหม่อีกครั้ง ในเงามืดที่ไม่มีใครล่วงรู้ ก็อย่างเพื่อไม่ให้มันพรากลูกไปอีกเป็นครั้งที่สอง หาต้องเลือกระหว่างการเฝ้าปกป้อง หรือปล่อยให้มันครอบครองตลอดไป แสงแรกของวันใหม่ส่องผ่านหน้าต่าง อบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวัง แม่ยิ้มบางๆมองลูกน้อยที่หลับไหลอย่างสงบ เสียงหัวใจของเธอเต้นเป็นจังหวะเดียวกับลมหายใจของลูก ในใจเธอรู้ดีว่า แม้เส้นทางข้างหน้าจะยังไม่ง่ายดาย แต่ความรักและความเข้มแข็งนี้ จะนำพาพวกเขาให้ผ่านพ้นทุกความมืดมน และสร้างอนาคตที่สดใสกว่าเดิม เพราะในที่สุด ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่า ความรักของเวลายังคงเดินไปอย่างไม่หยุดนิ่ง แม่คอยเฝ้าดูแลลูกด้วยใจที่ไม่เคยล้า ทุกคืนที่ดาวส่องแสงพราวบนฟ้า เธอจะกระซิบคำสัญญาเบา ฮ่าฮ่า ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ ความรักของแม่คือแสงสว่างที่ไม่มีวันดับ เป็นกรอบป้องกันใจให้ลูกน้อยได้ปลอดภัย และเรื่องราวของพวกเขา จะเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อไป ในใจของทุกคนทีวันเวลาผ่านไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า แต่ความทรงจำในคืนนั้นยังคงชัดเจน ในใจของแม่ มันเป็นเครื่องเตือนใจให้เธอไม่ละทิ้งความหวัง แม้ในวันที่มืดมนที่สุด เธอรู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้น สามารถสู้กับความมืดมนได้ทุกอย่าง ทารกน้อยในอ้อมกอดของเธอ เติบโตขึ้นพร้อมกับแสงสว่างในหัวใจ และแม้เส้นทางข้างหน้าจะยังเต็มไปด้วยความลึกลับ แม่ก็พร้อมเผชิญหน้าทุกสิ่ง เพราะเธอรู้ดีว่า รักแท้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด คือพลังที่ในค่ำคืนที่เงียบสงัด แม่คอยนั่งมองลูกน้อยหลับตาอย่างสงบ หัวใจเธอยังคงเต้นแรงด้วยความรักและความหวัง เสียงลมหายใจของลูกเป็นเหมือนเพลงกล่อมใจ แม้ว่าความมืดและเงามืดเคยเข้ามาในชีวิต แต่ตอนนี้พวกมันถูกกักขังไว้ในอดีต และแม้อนาคตจะยังคงไม่แน่นอน แม่ก็มั่นใจว่า พลังรักที่แท้จริงนี้จะคอยปกป้องลูกน้อยตลอดไป และจะไม่มีอะไรสามารถพรากความสุขนอแสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างอย่างนุ่มนวล ราวกับเป็นพยานแห่งความสงบที่กลับคืนมา แม่ลูบท้องลูกอย่างแผ่วเบา ในใจเต็มไปด้วยคำมั่นสัญญา ว่าจะดูแลเขาด้วยทุกแรงใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แม้โลกจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ความรักของแม่จะเป็นดวงไฟส่องนำทาง ให้ลูกน้อยก้าวผ่านทุกความมืดมน และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิม ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและคืนวันผ่านไปอย่างเงียบงัน แม่และลูกน้อยค่อยๆเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ผ่านทั้งความสุขและความยากลำบาก ทุกครั้งที่เธอมองตาลูก เหมือนเห็นแสงสว่างแห่งอนาคตส่องประกาย แม้จะมีเงามืดซ่อนอยู่ในอดีต แต่หัวใจของแม่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ว่าไม่มีอะไรจะมาขวางกั้นความรักที่ยิ่งใหญ่ และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เรื่องราวของแม่และลูกน้อย จะยังคงเป็นบทเพลงแห่งความหวัง ที่ไม่มีวันจางหายใครหนึ่งที่สงัดเงียบ เสียงลมหายใจของทารกน้อยแผ่วเบา แม่ยิ้มอย่างอ่อนโยน รู้ว่าชีวิตยังคงเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ด้วยรักแท้ในใจ เธอพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่จะมา และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างลูก เพื่อปกป้องเขาจากทุกเงามืด จนกว่าฟ้าจะสว่างอีกครั้ง และแสงแห่งความหวังจะคงอยู่ตลอดไป ประจักษ์ใจของพวกเขาตลอดไป พัดเต็มไปด้วยความหวัง นี้จากพวกเขาได้อีก ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้ น่าเชื่อในพลังของรักแท้ แม่ที่ไม่มีวันสิ้นสุด แสงดาวประดับฟ้ายามค่ำคืน สะท้อนประกายระยิบระยับในดวงตาของแม่ ความรู้สึกอบอุ่นและมั่นคงเติมเต็มหัวใจ แม้เรื่องราวที่เธอเผชิญผ่านมา จะเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่แน่นอน แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่า รักแท้และความกล้าหาญนั้น คือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล และไม่มีอะไรสามารถพรากมันไปจากเธอได้ แม่จูบหน้าผากลูกเบา ฮ่าฮ่า พร้อมกระซิบเสียงแผ่วเบาว่า เราจะพาเสียงลมหายใจของลูกน้อยผสานกับเสียงหัวใจของแม่ กลายเป็นบทเพลงแห่งความหวังที่ไม่มีวันสิ้นสุด กลางคืนค่อยๆผ่านไปอย่างเงียบสงบ แสงแรกของรุ่งเช้าสาดส่องเข้ามา สัญญาใหม่เริ่มต้นขึ้น แม่รู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าอาจเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ด้วยความรักและความเข้มแข็งนี้ เธอพร้อมจะเผชิญหน้าทุกอย่าง เพราะไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า การปกป้องและดูแลลูกน้อยทวันเวลาผ่านไปอย่างช้า ฮ่าฮ่าแต่ความรักในใจแม่ไม่เคยจางหาย เธอและลูกน้อยเดินทางไปด้วยกัน ผ่านทั้งความมืดและแสงสว่าง ในทุกก้าวที่ก้าวไป มีความหวังและความกล้าที่เติบโตขึ้นในใจ แม่รู้ดีว่าแม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ด้วยรักแท้และความเชื่อมั่นนี้ พวกเขาจะผ่านทุกอุปสรรคไปได้ และในที่สุด ความสงบสุขก็จะกลับคืนมา อบอวลไปด้วยแสงสว่างแห่งรักที่ไม่มีวันดับลง เรื่องราวของแม่และลูกน้อย จะเป็นบทเพลงแห่งความหวัง ที่ดังก้องในใจของทุกคนตลอดไป นี่เธอรักมากที่สุด หานอมันไปด้วยกันตลอดไป